สวัสดีครับ ผมเห็นคลิปนี้เป็นคลิปที่ครูวิว พูดถึงทหารที่เดินทางไปป้องกันชายแดนไทย-เขมร มีคนดู เจ็ดแสน สองหมื่น ครั้ง มีคนคอมเมนต์ เก้าร้อยยี่สิบสาม คน มีผู้แชร์ หนึ่งพันห้าร้อย ครั้ง ผมนำมาให้ดูครับ
สำหรับสถานการณ์สงครามที่กำลังเกิดขึ้น หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ค่ะว่า ร้านไล่ในกล้องเนี่ยเจ้าของร้านก็คือพี่ก้อง ซึ่งพี่ก้องเนี่ยเขามีบทบาทที่สำคัญอีกบทบาทหนึ่งก็คือพี่เขาเป็นทหารค่ะ พี่เขาเป็นทหารราบอยู่ที่ค่ายนครสวรรค์ เขาก็ได้รับหน้าที่เพื่อที่จะไปบัตรหน้าที่ กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสงครามที่มันกำลังเกิดขึ้น ก่อนไปภาพที่วิวเห็นภาพที่วิวจำได้นะ แกแบกเป้ไปใบหนึ่งกระเป๋าทหารนั่นน่ะไปใบนึง ก็คงไม่มีอะไรมากคงไปกับแค่ชุดฝึกชุดเดียวของเขานั่นแหละ ออกไปปฏิบัติหน้าที่ที่ภูมะเขือ ก่อนที่แกจะขึ้นภูมะเขือ แกโทรมาหาน้องๆในร้าน โทรมาคุย แล้วก็เปิดโฟนคุยกันให้น้องๆได้ยิน เสียงไม่ยังติดหูอยู่เลย แกพูดว่า เฮ้ย เรื่องร้านอะ หยุดไปก่อนนะ พี่ขอทำเพื่อชาติก่อน <laughs> วิวแบบ แม่งแบบ ชื่นชมนะวิวชื่นชมในตัวพี่ก้องคือมันทำให้เห็นเลยว่าหน้าที่ทหารอะมันสำคัญจริงๆ แล้วมันยิ่งใหญ่มาก ชื่นชมในขณะที่ว่า เขาแบบเขาด้วยความที่เขาเป็นทหารอ่ะเขาต้องพร้อมตลอดเวลาเขาต้องเสียสละได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเรื่องของธุรกิจไม่ว่าจะเรื่องครอบครัว หรือว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เขาต้องยอมสละ ต้องยอมออกมา ปฏิบัติหน้าที่ ที่เขาได้รับ ซึ่งวิวก็ถือว่ามัน มันมันเป็นเกียรติมาก มันดูยิ่งใหญ่มากสำหรับวิวนะมันดูยิ่งใหญ่มาก แต่วิวว่าสำหรับใครหลายๆคนมันก็น่าจะยิ่งใหญ่เหมือนกันเพราะสิ่งที่เขาทำมันก็ ประเทศเราเองเนาะเขาก็ทำเพื่อประเทศเราเอง <coughs> สุดท้ายนี้ก็ชื่นชมชื่นชมในตัวพี่ก้องนะชื่นชมในตัวพี่ก้องแล้วก็ชื่นชมกับทหารทุกหน่วยทหารทุกนายหรือเอ่ออาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับ สถานการณ์กับเหตุการณ์ครั้งนี้ พี่คือบุคคลสำคัญพี่คือบุคคลที่ เสียสละมากๆขอบคุณมากๆที่ ทำเพื่อพวกเรา ขนาดนี้ ไม่ว่านั่นจะเป็นเพียงคำว่าแค่หน้าที่ แต่มันมันคือความเสียสละที่ยิ่งใหญ่ มันยิ่งใหญ่มากจริง
อีกคลิปหนึ่งเป็นความรู้สึกจากใจของทหารครับ
วันนี้ผมไปทานข้าวอยู่ในมอครับร้านค้านะครับ เป็นข้าวราดแกงครับผมก็สั่งไปปกติผม แล้วผมนี่สั่งกับข้าวผมจะสั่งเพิ่มข้าวแล้วก็กับสองอย่างเนี่ย ก็ชี้ไปว่าจะเอาอะไรเขาก็ตักมาให้แล้วก่อนที่เขาจะยื่นมาให้ผมเขาก็ไปหยิบไข่ดาวนะครับใส่ที่จานผมกำลังจะบอกว่าเออผมไม่ได้เอาไข่ดาวนะครับ แก ยื่นจานมาแล้วก็พูดว่า วันนี้เลี้ยงพี่ทหารนะ ผมรู้สึกว่า นี่ประเทศไทยอ่ะ โคตรจะน่าอยู่อ่ะ โคตรรู้สึกดี ตื้นตันอยู่ในใจแต่ผมพยายามที่จะยื่น ตังให้แกแกก็ปัดมือออกด้วยความที่มันมีคนต่อคิวอยู่เยอะผมก็เลย ก็ก็เลยไม่ได้อ้าวก็ก็เลยถอยออกมานะครับเอาตังแกแกก็ไม่เอาตัง รู้สึกลึกๆในใจก็คือผม ทำไมผมรู้สึกรักประเทศนี้จังเลย มันหลายเหตุการณ์มากนะครับที่เรา ที่เกิดปัญหาขึ้นระหว่างไทยกัมพูชาก็ ทั้งประชาชนทั้งอะไรช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะครับ ชาวบ้านนะก็ไปช่วยทหารครับ เขาไม่มีอาวุธเขา รบไม่เป็นเขาก็ ส่งกำลังใจนะทุกครั้งที่ไปซื้อของก็จะมีคนเฮ้ย วันนี้ให้ทหารฟรี พี่ทหารอยากได้อะไรเลือกเลยนะเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าปีนี้นะผมผมไม่ได้เข้าพื้นที่นะผมไม่ได้ผมไม่ได้ไปร่วมกับเขา แต่ด้วยความที่เอ้าผมอยู่จังหวัดขอนแก่นเขาก็ น่าจะรู้อยู่แล้วนะ ว่า ตอนนี้นะก็ก็มีการตึงกำลังอยู่ที่ชายแดน แต่ เขาก็เห็นผมใส่เครื่องแบบนะครับผมก็พักเที่ยงนะไปกินข้าว เขาก็พยายามที่จะ ช่วยเหลือโดยที่ไม่ได้ถามว่าเออเราเราเป็นใครเรา ยากดีมีจนอะไรเขาไม่ได้สนใจครับ แต่เขาพร้อมที่จะหยิบยื่นให้ด้วยความที่เขามองว่า เราเป็นทหารครับมันทำให้ผมรู้สึกภูมิใจแล้วก็ตื้นตันใจมาก ในเรื่องนี้ครับ เราช่วยกันครับในช่วงที่เรามีวิกฤตนะครับ อันนี้ดีมากครับผม รู้สึกภูมิใจครับ ขอบคุณที่ผมได้เกิดเป็นทหารไทยนะครับ ได้เกิดในเมืองไทยนะครับขอให้ทุกคนได้ช่วยเหลือกัน สามัคคีกันครับ ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมาก
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ
ร้านอาหาร เลี้ยงข้าวทหารฟรี ขอบคุณที่ปกป้องอธิปไตย บรรยากาศเช่นนี้หายากในประเทศอื่น
อุตส่าห์ผ่านมา โบกเรียกเลยพี่ทหารมากินเลย
โอ้เนี่ย
ไม่คิดตังค์เอาให้เต็มที่เลยพี่ขอบคุณพี่ๆมากๆนะ
ยอดอ่ะ
ช่วยปกป้องอธิปไตยโอ้โหนี่ร้านพฤกษาครับ
ครับ
ครัวพฤกษาอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนี่ประกาศชื่อร้านให้ดังๆเลยครับดีใจมากที่พี่ทหารแวะเวียนมารับประทานอาหารและทางร้านบอกรอคอยวันนี้มานานแล้วดูตามข่าวเนี่ยได้เห็นพวกพี่ๆทำหน้าที่แล้วโบกมือบายบายนะเมื่อกี้นี้เอาให้เต็มที่เลยครับอยากให้พี่กินให้ท้องอิ่มตอบแทนกับสิ่งที่พวกพี่ๆเนี่ยสละสละหลายๆอย่างเพื่อไปปกป้องอธิปไตยให้พวกเราครับคลิปนี้เกิดขึ้นเมื่อห้าสิงหาคมที่ผ่านมาครับคลิปนี้มีแคปชั่นไว้ว่าครัวพฤกษารู้สึกเป็นเกียรติสูงสุดที่ได้ดูแลพี่ๆทหารในวันนี้ขอบคุณสุดหัวใจค่ะหนึ่งในทหารที่ทางร้านเขาเลี้ยงข้าวก็มาขอบคุณด้วยนะผมขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณแทนน้องๆทหารด้วยครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้กินมื้อนี้ที่ร้านครัวพฤกษาครับอยู่อำเภอวังม่วงนะคุณผู้ชมเผื่อใครจะแวะไปทางร้านมาตอบคอมเมนต์บอกขอบคุณที่ให้เราได้ดูแลนะคะการมาของพี่ๆทำให้ทุกคนในร้านมีความสุขมากๆเลยค่ะคอมเมนต์ก็ชื่นชมทั้งสองฝ่ายเลยครับทั้งฝั่งพี่ๆทหารด้วยทั้งฝั่งร้านอาหารครัวพฤกษาด้วยเขาเข้ามาบอกว่าเพื่อนทหารเนี่ยบอกช่วงนี้ไม่กล้าจอดรถเลยเกรงใจ
อ๋อ
ใจจริงอ่ะทหารเขาก็อยากจะจ่ายเงินนะเออแต่ว่าทางร้านทางร้านเขาสบายใจเต็มใจและยินดีจะเลี้ยงข้าวฟรีๆแบบนี้เลยครับ
อืมเอาเถอะ เออ
ทหารแนวหน้าขอบคุณพี่น้องชาวไทย กองทัพต้องเดินด้วยท้อง สวัสดีครับ
แนวที่ผมอยู่อะครับมันค่อนข้างที่จะไกลมาก ต้องเดินเท้าไปด้วยซ้ำนะครับกว่าจะถึงคือรถอะไรแบบส่งเข้าสปต่างยากมากครับแต่ว่าอาหารการกินหลักๆเลยครับก็ยังส่งถึงแนวหน้าตลอดเคยได้ยินคำนี้ไหมครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ ยิงๆกันอยู่ครับถ้าแบบมันไม่มีข้าวกินครับมันมันไปต่อไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลาอยู่หน้าแนวจริงๆมันไม่ได้หมายถึงว่าแบบเฮ้ยยิงกันถึง แปดโมงถึงเที่ยงอะไรครับมันไม่ใช่ครับ มันคือทั้งวันทั้งคืนครับแล้วฝั่งเขมรเนี่ย เวลากลางคืนมันจะชอบมามาแหย่ มาแบบมา มาหาอะไรทำตลอดครับบริเวณแนวหน้า มากวนให้ทหารไทยไม่นอนเพราะนั้นเรื่องอาหารการกินเรื่องแบบ สิ่งของใช้จำเป็นหรืออุปโภคบริโภค ต้องต้องยอมรับจริงๆว่าทางผู้บัญชาแล้วก็กองทัพเลยครับดูแลได้ไม่เคยขาดเลยมาถึงแนวหน้าตลอด ผมก็เลยรู้สึกว่าสิ่งนี้มัน มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมมีความเชื่อมั่นมากๆไม่ว่าจะล้ำเข้าไปแดนข้าศึกหรือว่า ลุกไปขนาดไหนถ้าเรื่องการส่งกำลังบำรุงยังแบบมีมีความต่อเนื่องแล้วก็ ยังสนับสนุนได้ตลอดได้ตลอดก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่บำรุงขวัญของทหารแนวหน้าได้ค่อนข้างดี